พระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้เล่าถึงโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยหลวงปู่เล่าว่า เรื่องธรรมนำมาเล่า สวัสดีครับ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า คุณผู้ฟังเคยได้ยินชื่อ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ แห่งสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ไหมครับ ในวันนี้เรื่องธรรมนำมาเล่า ขอนำเรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก่อนที่ท่านจะละสังขาร ท่านได้พูดถึงเรื่องภัยพิบัติและโรคระบาดไว้ล่วงหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญไปรับฟังได้ใน อี พี ที่ ยี่สิบหก ตอน คำทำนายหลวงปู่หงษ์ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ แม้ท่านจะละสังขารไปนานสักเพียงใด ปฏิปทาของท่านยังเป็นที่พูดถึงจนทุกวันนี้ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ นามเดิมชื่อสุวรรณหงษ์จะมัวดี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนา พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ณ บ้านทุ่งมน จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ณ โรงเรียนวัดอุทุมพร ตำบลเพชรบุรี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี มารดาขอร้องให้บวชเณรเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน เด็กชายสุวรรณหงษ์จึงตัดสินใจบวชเป็นสามเณรด้วยความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อมารดา โดยไม่มีความบ่ายเบี่ยง และเมื่อครบเวลาเจ็ดวัน เด็กชายสุวรรณหงษ์กลับรู้สึกเลื่อมใสในร่มกาสาวพัสตร์จึงอยากศึกษาสัมมาปฏิบัติ และได้แจ้งกับโยมแม่ เพื่อขอบวชต่อ โยมแม่รู้สึกปลาบปลื้มยินดี ท่านเห็นชอบด้วย จึงไม่ได้ปฏิเสธประการใด หลังจากนั้น หลวงปู่มีอายุครบ ยี่สิบ ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดเพชรบุรี ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยได้รับฉายาว่า พรหมปัญโญ แปลว่า ผู้มีปัญญาดุจพรหม หลวงปู่ได้ศึกษาสมถะและวิปัสสนา พร้อมศึกษาพระปริยัติธรรม ปฏิปทาของหลวงปู่ เป็นผู้มีอุตสาหะในการแสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์ในสายวิชาต่างๆ และด้วยความมีวิริยะอุตสาหะนี้เอง หลวงปู่สามารถจดจำภาษาบาลีอย่างแม่นยำ จนกระทั่งสามารถสอบนักธรรมตรีในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสอง และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ต่อมาพระเดชพระคุณหลวงปู่หงษ์จึงได้ตัดสินใจออกจาริกถือธุดงควัตร โดยอาศัยอยู่ตามโคนไม้เจริญภาวนาตามป่าช้า และฉันภัตตาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อ หลวงปู่ได้จาริกธุดงค์ข้ามประเทศไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ครั้งหนึ่งมีกลุ่มโจรในประเทศกัมพูชา เป็นกลุ่มโจรที่มีวิชาอาคมแข็งกล้า ออกปล้นสะดมจนเกิดความเดือดร้อน โดยหัวหน้ากลุ่มโจรนี้เป็นอิสตรีและเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมพอตัว นิสัยของกลุ่มโจรกลุ่มนี้ จะปล้นแต่เพียงคนรวยและนำเงินมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มีความยากจน การปล้นในแต่ละครั้งนั้น มันจะกระทำก็ต่อเมื่อพรรคพวกของตนเกิดความลำบาก ในการปล้นแต่ละครั้งนั้น ผู้เป็นหัวหน้าจะทำพิธีทางไสยเวท โดยการเสกน้ำมนต์แล้วส่งให้กับลูกสมุนของมันดื่มกินก่อนการปล้นทุกครั้ง ทำให้ทางการไม่สามารถจับกลุ่มโจรพวกนี้ได้แม้แต่เพียงคนเดียว และมีบางครั้ง ตำรวจทราบแหล่งกบดานของกลุ่มโจรกลุ่มนี้นำกำลังไปล้อมรอบ แต่ไม่สามารถสกัดจับได้เช่นกัน เมื่อทางการไม่สามารถจะหาวิธีปราบปรามกลุ่มโจรนี้ได้ จึงขอร้องให้พระเดชพระคุณหลวงปู่หงษ์ผู้มีสัพพวิชาไสยเวทมาช่วยเหลือในการจับครั้งนี้ จนในที่สุด หลวงปู่สามารถกำราบเหล่าโจรพวกนี้ได้อย่างง่ายดาย เอาเป็นว่าเรื่องของหลวงปู่หงษ์ปราบกลุ่มโจรหากมีโอกาสจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ และยังมีเรื่องเล่าอยู่ว่าในสมัยสงครามโลกได้มีทั้งลูกระเบิดและลูกปืนใหญ่ ตกอยู่ในพื้นที่บริเวณหลวงปู่อยู่กับชาวบ้าน ในหมู่บ้านกลับไม่มีระเบิด จนทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธากันมาก ต่อมาภายหลังท่านได้กลับมาจำวัดอยู่ที่สุสานทุ่งมน หรือวัดเพชรบุรี ในตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ แต่อนิจจาสังขารไม่เที่ยงหนอ หลวงปู่หงษ์ได้ละสังขาร ในวันที่ ห้า มีนา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยวัย เก้าสิบเจ็ด ปี ในพรรษาที่ เจ็ดสิบเจ็ด และเกิดเรื่องอันน่าอัศจรรย์ เพราะสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่กลับไม่เน่าไม่เปื่อย และทางวัดได้มีการเก็บสรีระของหลวงปู่อยู่ในโลงแก้ว ณ สุสานทุ่งมน วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก่อนละสังขาร พระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้เล่าถึงโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยหลวงปู่เล่าว่าจะเกิดโรคระบาดที่มาทางอากาศและไม่มียารักษา จนกระทั่งโรคระบาดเกิดขึ้นจริงในเดือนธันวา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยพบเชื้อโรคนี้ครั้งแรกในนครอู่ฮั่นประเทศจีน จนกระทั่งปัจจุบันมีผู้สูญเสียจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือเรียกว่าโควิด สิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น หก ล้านคนเศษ และไม่มีทีท่าจะหายารักษาได้เลย เพราะไวรัสมีการพัฒนาเชื้อ ถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันจำนวนหลายเข็มก็ตามแต่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถป้องกันโรคระบาดนี้ได้เลย พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เมตตาบอกวิธีป้องกันไว้ว่า ให้ถือศีลห้า เพราะผู้ที่ถือศีลห้าจะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยจากภัยพิบัติ เทวดาเขาจะมาคุ้มครองผู้มีศีล สมัยที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้เคยพยากรณ์ถึงเรื่องน้ำท่วม ท่านเตือนว่า น้ำจะท่วมกรุงเทพสูง ห้า เมตร และน้ำจะไม่ลดเลย ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลวงปู่ยังเมตตาเตือนซ้ำอีกว่า ซื้อเรือกันแล้วหรือยัง หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนจึงเกิดน้ำท่วมตามคำทำนายของหลวงปู่ เรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ตอนคำทำนายหลวงปู่หงษ์ก็จบลงแล้วนะครับ หากมีโอกาสจะนำเรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงปู่มาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับท้ายคลิปผมมีวิธีทำน้ำมนต์ในฉบับของเรื่องธรรมนำมาเล่า เพื่อสำหรับใช้ล้างหน้าชำระสิ่งอัปมงคล โดยมีขั้นตอนดังนี้ เตรียมขันน้ำสำหรับใช้ทำน้ำมนต์ สอง น้ำสะอาด สาม ดอกมะลิ สี่ พระเครื่องที่เรามีความเคารพนับถือ วิธีตั้งขันน้ำมนต์ ให้เปิดบทสวดชุมนุมเทวดา สามารถหาใน YouTube ได้นะครับ เป็นบทสวดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง พอขึ้นต้นคำว่า สักเคกาเมจรูเป ให้อธิษฐานว่า ขอบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เทพเทวาทั้งหลาย ผมทั้งหลาย ขอบารมีท่านทั้งหลาย ได้โปรดเมตตาทำน้ำมนต์ให้ลูกด้วยเถิด ต่อมาตั้งนะโมสามจบ อาราธนาศีลห้า และสวดบทอิติปิโสอีกครั้ง หากมีเวลาแล้วควรนั่งสมาธิสักหน่อยยิ่งดี ทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนนำมาใช้ ขณะนำมาใช้ให้อาราธนาบารมีพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น แล้วอธิษฐานตามความเหมาะสม เช่น ขอให้ลูกและครอบครัวปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ หรือวันนี้ลูกประกอบกิจการค้าขาย ขอให้กิจการค้าขายของลูกจงมีความคล่องตัวเป็นต้น สุดท้ายนี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดที่ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ก็ขอให้สมความปรารถนา ขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย อันตรายใดๆ อย่าได้มาก้ำกายอีกเลย ขอให้มีสมบัติในฐานะทั้งห้าประการ อันประกอบด้วย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสาร บริวารสมบัติ ขอให้มีดวงปัญญาที่สว่างไสว รู้แจ้งในพระอริยสัจทั้งสี่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้โดยง่ายทุกภพทุกชาติไป ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทิน จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องธรรมนำมาเล่า หากดูและชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และได้บุญง่ายๆ โดยการแชร์เป็นธรรมทานนะครับ สวัสดีครับ